เป็นนักซื้อนักลงทุน มีสตังค์ไม่ได้ ต้องเดินหาของ ก็ตอนนี้ก็ต้องเปลี่ยนพฤติกรรมใหม่ เช้าเดินหาของ จะได้ของที่ ที่จริงมันขายมาตั้งนานแล้ว มันน่าจะมีประสบการณ์ได้แล้วว่า จะทำอย่างไรที่จะอยู่รอด เมื่อเช้าก็ดู ดูแล้วเข้าตาได้รูปภาพเป็นหลวงปู่หลิว แล้วก็ดูออกว่าแท้ก็เลยได้ขายไป ขายไปก็ต้องซื้อเข้ามา แต่อันนี้ซื้อซื้อไอ้ไข่มาก่อน ในราคาไม่แพง แต่อันนี้ก็ถูก คือชำรุด ถูกทั้งสอง ทั้งสองนี้ แท้แต่ก็ไม่ทราบที่ แต่ไอ้ที่แท้เนี่ย แท้จริงๆนี่นี่ ก็คือเหรียญ เหรียญ เขาเรียกเหรียญกระสาบ เหรียญรัชกาลที่เก้า ได้มาทั้งหมด ก็คือซื้อเขา ซื้อเขาสามเหรียญเขาก็แถมบ้างอะไรอย่างเงี้ย อ่า ก็อันนี้ต้องมีติด ติดไว้ เพราะว่าไม่ต้องใช้เวลาพิสูจน์กันมากเหมือนกับอย่างอื่นๆ ส่วนที่เห็นนี้ก็คือเป็นเศียรฤาษีนารอด ใช้ทำโดยไฟเบอร์ ถ้าหากว่าเป็นกระดาษสาปะปะ แล้วก็ทำเนี่ยมันจะยากกว่า ยากมาก กว่าจะเสร็จ อันนี้ราคาได้มาในราคาที่ไม่แพง พอที่จะไปได้ ก็ซื้อมาเมื่อ เมื่อนัดที่แล้ว ก็คือวัน วัน วันนี้วันพุธนะ ซื้อมาเมื่อวาน ของขายไปก็ต้องลงทุนซื้อมาใหม่ คือเวลาจะขายสิ่งใด เราก็จะชี้อันนี้เช็คแล้วว่าจะมีรอย รอยแตกตรงนี้เนี่ยรอยแตก เวลาขาย เราต้องบอกลูกค้า ถ้าไม่บอกลูกค้าก็เข้าใจว่าเป็นของดี ถ้าเราขายของไม่ดี ในใน โดยโดยหลอกเขาอะเขาเรียกว่าย้อมแมวขายจะไม่ทำเช่นนั้นแน่นอน อันนี้เรามันมีจุดจุดสอง สองจุดที่ ที่ มีรอยรอยตำหนิตรงเนี้ย อ่า ก็ราคาถูก มันก็ต้องมีของถูกเอามา แล้วก็ มีคน เหมือนเข้าใจดีนะเขาก็ ให้มาเลยนี่ นี่ให้มา อันนี้เขาเขา เขามีศัพท์เรียก นี่นี่ก็ ดูว่าเป็นของแท้แต่ไม่ทราบที่ เป็นของทางเหนือ อันนี้ก็เช่นกัน นี่ หลายอย่างไม่ทราบที่แต่ แต่องค์เนี้ย แท้ สิ่งที่ดูว่าแท้อย่างหนึ่ง เราจะเห็น รอยตอกโค้ดนี่นี่ตอกโค้ดแล้วก็ มันเคลือบอย่างนี้ น่าจะ เคลือบประหลอด เป็นพระ เรียก พระรอด เคลือบประหลอดเป็นเป็นเนื้อแบบ ตะกั่วแล้วเคลือบประหลอดด้วย ส่วนเหรียญ เหรียญตราครุฑ ก็ ต้องมีไว้ เพราะเพราะว่า เลขสิบเจ็ดมันออกปีหนึ่งเจ็ดจะเป็นเหรียญที่ จำหน่ายดีที่สุดเพราะว่า แม้กระทั่ง ประเทศเพื่อนบ้านเราก็ นิยม พกติดตัวไว้ ก็หมายความว่าแคล้วคลาดปลอดภัยป้องกันคุณไสยได้สารพัดประโยชน์